โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงปลา โอ้โห อุ้ย ปลาช่อนตัวใหญ่มากทุกคน ใหญ่มาก อุ้ย นี่แหละไซส์โลจริงๆ อุ้ย อย่าหลุดเด้อ อุ้ย มันจะหลุดแล้วทุกคน นี่แหละของแท้ไซส์โล ดูทุกคน ดู อันนี้ไม่โกหก ไม่จกตานะครับทุกคน ของแท้ อื้อหือ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ อื้อหือ ของแท้ ของแท้ โอเคนะครับทุกคน ทุกคน วันนี้เรามาใส่เบ็ดกันนะครับ เหยื่อขี้ตะโลย เหยื่อไส้เดือนนะครับ ไม่รู้จะมีตัวให้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่นะครับ คอยดูว่าจะมีตัวให้หรือเปล่า กำลังใส่นะครับ กำลังใส่อยู่ คอยดูตอนดึกนะครับ ตอนเย็นๆ เนี่ยดูที่ใส่มืดๆ ทุกคน เราเดินมาเจอปลิง ปลิงตัวโคตรใหญ่นะครับ ดู โอ้โห ดูนะครับ อื้อหือ ตัวทำไมมันใหญ่แท้ปลิง ทุกคนดูนะ นี่คือปลิงนะครับ ปลิง ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะ อันนี้ ให้มันลงน้ำดู ดู ความน่ากลัวของมันดู อื้อหือ ขนาดอยู่ในน้ำนะ น่ากลัวมาก โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงปลา โอ้โห อุ้ย ปลาช่อนตัวใหญ่มากทุกคน ใหญ่มาก อุ้ย นี่แหละไซส์โลจริงๆ อุ้ย อย่าหลุดเด้อ อุ้ย มันจะหลุดแล้วทุกคน นี่แหละของแท้ไซโล ดูทุกคน ดู อันนี้ไม่โกหกไม่จกตานะครับทุกคน ของแท้ อย่าให้ดูนะครับ นี่นะครับ ของแท้ของแท้ โอเคนะครับทุกคน อุ้ยหลุดปลา โอ้ หลุดครับทุกคน ปลาฉลาดเมื่อกี้ ปลาแบนๆ ที่กระดูกเยอะๆ โอเค โอ้ไม่ถูกนะครับตรงนี้ อันนี้คือตะกัวนะครับ ไปขายเยอะๆ ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันฝั่งนู้นอีกนะครับ ไปดูเบ็ดกันนะครับ ยังอยู่ คนมาดูปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ใหญ่มาก ไซส์โลกว่า น่าจะอยู่มั้งโลกว่าแล้วครับตัวนี้ ใหญ่จริงดู ตัวใหญ่ ใหญ่นะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ รอบนี้ ได้ทั้งปลาหลด โอเคนะครับ วันนี้ ประมาณตอนนี้กี่ทุ่มประมาณ2 ทุ่มกว่าๆครับ มาใส่คืนที่2นะครับ โอ้ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ เฮ้ย โอ้ย ถูก ทุกคน ทุกคน โอ้ย ถูก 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 ไหนเนาะ โอ้ย โกง โกงหมด โกง ตัวใหญ่หรือเปล่า เฮ้ย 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 อย่าหลุดเด้อ โอ้ ใช่หลุดแล้วบ่ทุกคน อู้ ปลาช่อน โอ้ย หลุด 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 โอ้ โอเค โอ้ โอ้ย ทางนู้นก็ถูกทุกคน เดี๋ยวนะครับ อุ้ย ทางนู้นก็ถูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปนู่นก่อน อันนู้นก็ถูกนะครับทุกคน เดี๋ยว โอ้ ดึงจนเมื่อกี้ได้ยิน โอ้โห เดี๋ยวนะครับ เอาไว้นี่ก่อนทุกคน นี่ นี่ อยู่นี่ก็ถูก อุ้ย นี่ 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 ดู ดูนะครับ โอ้ โอ้ ปลาช่อน โอ้ มีแต่ปลาช่อนนะครับตรงนี้ สองตัว ติด ติด ติดเลยนะครับ สองตัว โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ คืออยู่ครับ ทางนู้นจะถูกไหมเนาะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน มันเหลืออีกอันหนึ่ง <coughs> อันนี้ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก โอเคนะครับ มายกเบ็ดกันนะครับ จะสว่างแล้ว ไม่ถูกเลย อันนั้นก็ไม่ถูกนะครับ เอ๊ะ มันเป็นยังไงเนาะวันนี้ เงียบๆ ช่วงเช้า นี่นะครับทุกคน วันนี้ได้ไซส์ใหญ่ มีแต่ปลาช่อนนะครับ โอ้ย ใหญ่ ปลาช่อนเยอะเลยวันนี้ ได้ปลาไหลเมื่อคืนตัวหนึ่ง โอเคนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดู คุณนุ้ยต้ม โอ้ โอเคนะครับ